ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ นะครับ ช่วงนี้หายไปนานเลยนะเพื่อนๆก็คือ ช่วงนี้นะครับ ฟอร์มตกนะครับ <laughs> ฟอร์มตกไอ้ฟอร์มตกยับเลยนะครับนะ เชื่อไหมผมอยู่ที่ผมอยู่ tier หนึ่งใช่ไหม ผมตกไปอยู่ tier สี่อะนะครับ แต่แต่ตอนนี้ผมกลับขึ้นมา tier หนึ่งใหม่แล้วนะครับ นี่ เอาซะไม่กล้าเล่นต่อเลยนะ <laughs> นะครับ ฟอร์มตกยับยับเลยนะ ตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับแผนการเล่นนะครับ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับแผนการเล่นนะ นะครับ เพราะว่าผม เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ผมชอบหลังสามนะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมชอบหลังสามแล้วผมหาแผนที่มันลงตัวกับผม แทบไม่ได้เลย แต่ตอนเนี้ยผมไปเจอแล้วแผนหนึ่งนะ ผมไปเจอแล้วแผนหนึ่งนะครับ ปึ๊บสักครู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาขี้โม้กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมถนัดแผนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังถนัดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะครับ แผนหลังสามแผนนี้นะครับ แผนสามหนึ่งสี่สองนะครับ ผมอยากได้หลังสามกองหน้าแค่สองคนนะครับ กองหน้าแค่สองคนอ่ะเพราะว่ามัน มันต้องใช้เทคนิค one two นะครับ จ่ายบอล one two นะครับ กองหน้านะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยทันยุคนี้หรือเปล่านะครับ ที่แบบ จ่ายบอล one two แล้วมันทะลุช่องอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครทันหรือเปล่านะ แต่ว่าซีซั่นปัจจุบันเนี่ยมันทำได้ยาก นะครับ แต่ว่าถ้าทำได้ก็คือโคตรเทพอ่ะนะครับ ก็คือยังไงนะครับอ่ะอันนี้กองหน้าสองคนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ดูนะ อันนี้กองหน้าสองคนนะครับ ก็ บอลเนี่ย สมมุติว่าเราได้บอลตรงกลางใครก็ได้นะเนี่ย ที่มันไม่ใช่กองหน้าสองคนอ่ะ ใครก็ได้ที่อยู่ตำแหน่งเนี่ย แล้วเราพอเราครองบอลได้ปุ๊บ เรามองเลย เรามองซ้ายมองขวาเลยว่า เราสามารถส่งไปให้ใครได้นะครับ สมมุติว่า เริ่มจากโรดี้แล้วกันเนาะ โรดี้เนี่ย มันได้บอลตรงนี้นะครับ แล้วผมมองมองเห็นฮาแลนด์ว่าง เห็นช่องว่างนะครับ ผมกดจ่ายบอลด้วยตัว B นะครับ กดเต็มหลอดเลย หมุนอนาล็อกด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะจ่ายบอลได้แรงขึ้นนะ นะครับอ่ะ พอหมุนอนาล็อกกดตัว B ปุ๊บ ผมส่งบอลมาอย่างนี้ใช่ไหมบอลกำลังวิ่งวิ่งวิ่งมาหาฮาแลนด์แล้วผมก็หันลูกศรรอเลยนะครับ หันลูกศรไปทางเมสซี่นะครับ แล้วก็กดตัว B เต็มหลอดเหมือนกัน หรือว่าแล้วแต่น้ำหนักอ่ะก็กะก็กะกันเอาเองนะ จ่ายบอลเร็วมาปุ๊บ แล้วมันก็จะแตะบอลจังหวะเดียวปุ๊บทะลุช่องนะครับ แต่ทุกวันเนี่ยมันทำยากนะ แต่ว่ามันก็ยังพอทำได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ ผมแทบจะร้องไห้อะนะครับ เพราะว่า โอ้โห ใครเล่นเทคนิคนี้แม่งเล่นแทบทุกคนเลยเทคนิคนี้นะครับ คือแบบ ต่อให้กองหลังห้าคนก็เอาไม่อยู่อะนะครับ เจอกองหน้าสองคนชิ่งวันทูเข้าไปนะเนี่ยจ่ายบอลปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย หรือว่าจะจ่ายบอลมาให้เมสซี่นะครับถ้าเห็นช่องว่างนะจ่ายบอลมาให้เมสซี่แล้วจ่ายบอลจังหวะเดียวให้ฮาแลนด์เนี่ยหลุดเข้าไปยิงนะครับ โจทย์ของผมก็คือผมอยากได้กองหลังสามคนกองหน้าสองคนนะครับนะผมก็เลยแบบ ค้นหานะครับจนมาจบที่แผนนี้แหละนะครับถ้าถามว่าแผนนี้เล่นดีไหมมันก็ไม่ได้เล่นดีเหมือนแต่ก่อนนะครับนะ แต่มันอาศัยแบบครองบอลครองบอลแบบดีๆอ่ะ ถ้าเสียบอลเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือแทบจบเลยอ่ะหลุด หลังเราจะรั่วทันทีนะครับนะถ้าจ่ายบอลไม่ดีนะนะครับ อ่ะมันก็แล้วแต่ฝีมือเพื่อนๆแหละนะครับนะตอนเนี้ยผมไม่อยากจะพูดกับใครเลย <laughs> ฝีมือตกเยอะมากนะครับปกติก็เล่นไม่เก่งอยู่แล้วนะ นะครับเปิดซีซั่นมานะผมชนะสอง เสมอเสมอสามหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ว่ะแต่แพ้หนึ่งแล้วนะ แพ้เพื่อนในกลุ่มนี่แหละนะครับคนนี้เขาก็เล่นเก่งอยู่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ อ่ะ นะครับช่วงนี้ฟอร์มตกนะครับแล้วก็พูดขออนุญาตพูดถึงคนหนึ่งหน่อยนะแกชื่อแกชื่อพี่นนท์หรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ แก ก็ทักแชทมานี่แหละนะครับผมไปขอลิงก์เสื้อแกเนาะนะครับ แล้วแกก็อยากจะ ซ้อมกับผมนะแล้วก็ ติดเงินเดิมพันปลายนวมนิดหน่อยแกบอกอย่างนี้นะสักสิบบาทแมตช์ละสิบบาทอะไรอย่างนี้นะ นะครับแกบอกว่าแกอยากเล่นกับผมนะครับอยากแข่งกับผม แล้วก็ ขอหลังสามทุ่มอะไรประมาณเนี้ยถ้าหลังสามทุ่มอ่ะมันเป็นเวลาดีเลยนะสำหรับผมนะแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาว่างทักไปหาแกนะ ถ้าพี่นนท์นะได้ดูคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะนะครับเดี๋ยว ประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่แหละเดี๋ยวผมทักหานะมาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ นะช่วงนี้ผมฟอร์มตกมากฟอร์มตกเยอะมากนะ มันยังหาแผนที่ เอาไว้แข่งขันไม่ได้นะ ถ้าถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามันเป็นหลังสี่ไง มันเป็นกองหลังสี่คนแล้วผมไม่ไม่ชอบเท่าไหร่นะ นะครับอ่ะ นะครับมาขอพูดถึงอีกอีกหนึ่งเรื่องก่อนนะเพื่อนๆก็คือเรื่อง การซื้อขาย ไอ ดี นะครับ ผมเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มานะแต่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านหรอกนะครับเห็นแวบๆมาว่า แนะนำการซื้อขาย ไอ ดี หน่อยนะครับนะ การซื้อขาย ไอ ดี นะครับนะ แนะนำให้ไปซื้อในกลุ่มนะครับในกลุ่ม Dream League Soccer นะ Thailand นะครับน่าจะมีประมาณ สองสาม กลุ่มนี่แหละนะครับนะที่ ที่เขาเป็นของคนไทยเนาะที่คนติดตามเยอะๆนะครับจริงๆผมผมก็สร้างกลุ่มขึ้นมาเหมือนกันนะแต่ว่าความสามารถผมไม่มากพอนะก็มีคนเข้าในกลุ่มผมประมาณ สองสาม คนเองนะครับนะ ผมรู้สึกท้อแท้ผมก็เลยอ่ะไม่ทำดีกว่าให้เขาไปติดตาม กลุ่มหลักดีกว่านะ กลุ่มเขาสร้างมานานนะครับ ผู้ติดตามก็น่าจะหลายพันคนอยู่อะน่าจะหมื่นสี่หมื่นห้าคนแล้วมั้ง อ่ะนะครับก็คือ การซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับนะ หนึ่งเลยไปไปไปในเพจนะครับในเพจ Dream League Soccer Thailand นะครับ ก็ไปเลื่อนดูนะครับเขาจะมีคนประกาศขายอยู่นะ นะครับ สมมติว่าเราเจอ ไอ ดี ที่เราอยากได้แล้วใช่ไหม นะครับก็ทักไปหาเขานะครับแล้วก็หาคนกลางนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับทักมาหาผมก็ได้นะครับให้ผมเป็นคนกลางให้ก็ได้หรือไม่ก็ไปทักหาพี่อีกคนนึงก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับคนนั้นอ่ะเขา เป็นคนกลางซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับชื่อเสียงมีนะเครดิตดีนะครับพี่คนนี้แกชื่ออะไรไม่รู้ผมก็ ผมมีเฟซแกอยู่นะแต่ว่า ผมไม่ได้ถามชื่อแกว่าแกชื่ออะไรนะ <laughs> นะครับคนนี้ก็ไว้ใจได้เครดิตดีนะครับนะ นะครับถ้าจะซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับก็ ไปติดต่อเขานะครับหรือว่ามาติดต่อผมก็ได้เดี๋ยวผมเป็นคนกลางคุยให้นะครับ นะ มันจะได้ไม่โดนโกงนะครับมันมีคนกลางมันดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเขาจะรับผิดชอบให้สมมติว่าถ้าไอ้คนขายอ่ะ หลอกแล้วดึง ไอ ดี เกมกลับอะไรเงี้ยเขาจะจัดการให้นะ ประมาณนั้นแหละนะครับแต่ส่วนใหญ่คนไทยด้วยกันเขาไม่โกงกันหรอกนะครับยกเว้นไอ้พวกเด็กใหม่กินเกรียนนะ ไอ้พวกนั้นก็ไว้ใจไม่ได้นะ จะซื้อขาย ไอ ดี เกมอ่ะก็ผ่านกลุ่มพวกผมนะครับนะมันถึงจะแบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง นะครับมันจะได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับ ไอ ดี เกมนะครับ นะครับก็ ก็ไปค้นหามานะนะครับแล้วก็แคปรูปมาให้ผมดูก็ได้ผมจะได้ไปติดต่อเขาให้นะถ้าสนใจ ไอ ดี เกมเจ้าไหนนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะ สร้างกลุ่มเปิดขาย ไอ ดี เกมเหมือนกันนะแต่ว่ามัน ความสามารถผมไม่ถึงอ่ะความสามารถผมหมายถึงแบบว่า คนไม่ค่อยรู้จักผมอ่ะผมก็เลยไม่รู้จะเป็นคนกลางให้ยังไงนะอ่ะ นะครับแต่ว่าถ้าซื้อผ่านกลุ่มพวกผมนะครับหรือว่าผ่านผมเนี่ย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมยินดีรับผิดชอบให้นะถ้าเกิดการโกงกันนะครับผมยินดีรับผิดชอบให้นะ นะครับจะได้คัดคนออกนะครับอ่ะ ไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับก็ขอเป็นเล่นโชว์ความกากสักนิดหนึ่งนะช่วงนี้ฟอร์มตกเยอะมากเลย แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เห็นการนาโชแวบๆเฮ้ยทำไมการนาโช ดาวฟ้าวะการ์ดฟ้าดาวฟ้าวะ อ๋อสงสัยว่าค่าพลังยังไม่ถึงแปดสิบมั้ง อันนี้น่าไอไอเปดี้น่าจะแปดสามเนาะ อันนี้น่าจะเจ็ดเก้า ไอตัวนี้ก็น่าจะแปดหนึ่ง แปดสอง ลามินยาเมานะครับถ้าค่าพลังมันแปดห้าเมื่อไหร่นะผมถึงจะซื้อนะ อ่ะ นะครับก็ ดูดิขนาดผมเล่นอีเวนต์นั่นเนี่ย ชื่ออีเวนต์ว่าอะไรวะ มาร์ค มาร์คแวนอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะ ดูเดี๋ยวผมเล่นไปสามเกมแพ้หนึ่งเสมอสองนะครับโอ้โหฟอร์มตกเยอะมากนะ เอ้าผมลืมเปลี่ยนแผน ตายแล้วมันรู้เลยว่าผมเล่นแผนอะไร เจอกับเวียดนามนะครับ ผมละเกียดเวียดนามชิบหายเลย เวียดนามกับอินโดนีเซียเนี่ยผมโคตรเกลียดเลย มันชอบดูภาพช้า ไอเรายิ่งหัวร้อนง่ายอยู่ ว้ายเรียบร้อย โอ้โห กูยังไม่ได้แตะบอลเลย กูยังไม่ได้หายใจเลย มึงยิงกูซะแล้ว เฮ้ยแต่มันไม่ดูภาพช้าไอ้คนนี้ ชวบ โอ้ย กูแตะบอลหน่อยดิ ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อย อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงขอตั้งใจเล่นก่อนนะ ขอแตะบอลหน่อย โอ้ยเสียบอลอีกแล้ว ขอแตะบอลหน่อย อุ้ย ต้องแดงนะเออ ต้องแดงนะ เราได้เปรียบแล้วนะครับแต่ว่าเราเสียหนึ่งประตูนะ มุมนี้เอาเมสซี่เลยดีกว่า โอ้โค้งออกว่ะ ยิงไม่ดีว่ะ ชวบชวบแป๊บหนึ่งนะเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเครื่องยังไม่ร้อน คีโมไปก่อน โอ้ย ไป ไปไหนไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยขอแตะบอลหน่อยโอ้ย ขอแตะบอลหน่อยทำไม โอ้โหเข้ามือเป๊ะ เฮ้ยเครื่องจะไม่ร้อนจริงๆเหรอวะเนี่ย โอ้เสียบอลอีกแล้วโอ้เสียบอลอีกแล้ว ขอแตะบอลหน่อย โอ้โหลูดิเกอร์มันแข็งแท้ ขอแตะโอ้โหแม่งกระชากหนีอีกแล้ว ขอแตะบอลหน่อย <laughs> โอ้ยขอแตะบอลหน่อยโอ้เกือบโดนลูกสอง โหจบครึ่งแรกแล้วยังตั้งเกมไม่ได้เลย ดูดิ กากขนาดไหนทุกวันเนี่ย ฟอร์มตกยับเลยวะ ไปอีหนู วิ่งสอดขึ้นมาดิโอ้โหไม่มีใครมาเลยวะอ้าวต้องแดงแล้วแหละต้องแดงอื้อหือ ไป อื้อหือ มันเสียบอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย เนาะสไตล์เวียดนามมันเป็นอย่างนี้แหละ มันชอบเสียบ มันชอบเล่นแรง <laughs> ขี้โม้ไปก่อนอะนะครับโอ้เกมแรกก็จะแพ้เลยเหรอเนี่ย อายเขานะเนี่ย ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะ ชึบชึบ ชึบชึบ ยิงไปก่อน โอ้โห ไม่เข้า โอ้โห หมดปัญญาแล้วนะเนี่ย โอ้ย กูแตะบอลยังไม่ถึงหนึ่งนาทีหนึ่งวิเลย เสียอีกแล้ว แม่งจะบุกกูอย่างเดียวเลย ไป stop อีกแล้ว โอ้ย ฟอร์มตกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ฟอร์มฉันตกอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ขนาดผู้เล่นเยอะกว่านะเนี่ยยังสู้มันไม่ได้เลยนะ อ้าว เปิดบอลไปไหนวะ เฮ้ย มันเสียบอย่างเดียวเลยวะ โอ้ย เล่นได้แย่มากเลยวะ ให้กูแตะบอลหน่อยเถอะ ขอโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ขอโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เออ มา มั่นใจว่ากูไม่แพ้ว่ะ เนี่ยเพื่อนๆลูกเก่งของผมเลยนะ เตะไอส่งบอลแบบเนี้ย คือการหมุนอนาล็อกนะ เนี่ยผมพยายามพูดว่าเพื่อนๆหมุนอนาล็อกนะ มันเล่นดีขึ้นนะ ถ้าหมุนอนาล็อกอ่ะ การจ่ายบอลจะดีขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเอาไปฝึกเล่นหรือเปล่า เสมอก็ยังดีเว้ย ไปดีครับ ไปดีครับ อือหือ อื้อหือ ไม่รอดเว้ย ฮันแน่ ส่งบอลจังหวะเดียวด้วย อย่านะ เออ เพื่อนๆเกมแรกขอเสมอไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่น่าจะเสียหายหรอกมั้ง ไปดิครับ ไปดิครับ มึงจะวิ่งตามมาดิโอ้โห มึงไม่วิ่งไปหาช่องวะเฮ้ย เอ้า เข้าเฉย โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เปิดตี เปิดตี มันอ่านว่าเปิดตีป่ะ ตำนานยิงด้วย โอ้โห ชนะเฉย โอ้โห <laughs> ดวงล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่ใช่ฝีมือนะ ดวงล้วนๆเลยนะครับ บอกแล้วว่าช่วงนี้ฟอร์มตก ช่วงนี้ฟอร์มตกเยอะเลยนะจ๊ะ มาขอเล่นอีกสักเกมหนึ่ง นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เปลี่ยนแผนก่อน อ่ะ เอากดผิด เฮ้ยตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งอันเนี้ย เก้าหมื่นแปด ฟอร์มตกเยอะเลยนะจ๊ะ อาศัยเสมออย่างเดียวนะ ทุกวันนี้นะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเล่นออนไลน์หรือว่าเล่นในกลุ่มนะ ผมเน้นเสมออย่างเดียว โอ้ยมันใช้แผนเก่าผมนี่ว่า แผนนี้เล่นดีนะ ที่มันใช้อ่ะ เจอกับ เจอกับใครไม่รู้ อาหรับมั้ง อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เราได้เคลียร์บอลก่อน ชึบ โอ้โห ไม่มาตามนัดเลยวะ มุมไม่มี มุมไม่มี มันยังไม่เปลี่ยนแผนให้ผมเลย ต้องเตะบอลออกก่อนนั่นเนี่ย ปุ้ง ปุ้ง ไม่ ติดตลอดเลย โอ้โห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  เอาอีกแล้ว เออ กองกลางเล่นไม่ดีว่ะ เคลียร์ทิ้งก่อน อย่าบีบกูเยอะดิ หาทางออกไม่เจอ มันยังไม่เปลี่ยนแผนให้ผมเลยนะเนี่ย ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน รู้อยู่หรอกว่ายิงไม่เข้า มา เปลี่ยนแผนแล้ว คืนหลังเลยดีกว่า เออ ถ้าบอลจะติดขนาดนี้ งานเข้าอีกแล้ว <laughs> มันหม่งโดนหัวผมนะเมื่อกี้เห็นไหม กูจ่ายบอลมั่วอีกแล้ว หาช่องไม่เจอเลยว่ะ แป๊บนึงขอตั้งหลักก่อน ฟอร์มอย่างตกเลยนะจ๊ะ เฮ้ย ผมครองบอลเยอะกว่าเฉยเลย โชว์แวบโชว์แวบ โอ้ยอะ ไปดิครับ ก็ไปดิครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่แหละข้อเสียของหลังสามนะครับ มันจะหลุดแบบนี้นะ แล้วมันเป็นข้อดีของหลังสามเหมือนกันเนี่ย เพราะว่ามันบุกเร็วไง โชว์แวบโชว์แวบ สวย เฮ้ย อย่าโล่งอย่างนี้สิ โอ้นึกว่าเรียบร้อย โห เปิดบอลไม่ตรงเนี้ย เกือบ งานเข้า งานเข้า นี่เรามีเทคนิคการกระโดดมงอยู่ แค่นี้ไม่ได้แดกฉันหรอก ตั้งรับด่วนๆ หลังด่วนๆ โป้ง กระชากหนีสิครับ อือหือ อือหือ ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้โห ฮาแลนด์ไม่มาตามนัดเลย เตะบอลทิ้งอย่างเดียว อืมจ่ายบอลอย่างนี้ หายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> โอ้ยเตะบอลออกอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เอา stop อีก เอาเอาเข้าไป เอา ไม่ได้เปลี่ยนตัวให้กูเหรอเนี่ย จริงๆตัวซ้ายขวาเนี่ยต้องเปลี่ยนนะ จริงๆต้องเปลี่ยนนะ นะครับ เพราะว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมนะครับ หลักๆเลยสองตัวนี้ต้องเปลี่ยน ไปไปไปวิ่งเข้าไป ไป เตะทิ้งอย่างเดียวช่วงนี้ <laughs> โกง <laughs> ถ่วงเวลาชิบหายเลย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาขี้โม้เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวยังไง อัปเดตใหม่หรือได้เทคนิคใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคต่างๆเหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้ผมก็เจอเทคนิคใหม่อยู่หรอก แต่ว่ามัน มันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยววันไหนพร้อมเดี๋ยวเอามาบอกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ